จะไม่รอดนะ ขอบคุณมากครับ เออเออยังไงดีล่ะ <laughs> ยังไงต่อล่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
อ๋อไม่ได้อยู่เชียงใหม่แล้วไงของวันเนี้ย
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday, Happy birthday. เดี๋ยวร้องดังๆเลยนะ Happy birthday to you.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่ยังไงไม่ได้อยู่เชียงใหม่ไม่เมื่อเช้ายังส่งรูปมาอยู่เลย
เป็นเซอร์ไพรส์
เออขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ก็เค้กนี้จะได้กินกันทุกคนไหม <laughs> ขอบคุณมากนะครับที่ขอบคุณครับที่อุตส่าห์มา นี่อยู่กันตั้งแต่แรกเลยปะ เหรอ เราไม่เห็นเลยอ่ะ โอเค ขอบคุณมากครับครับ
ครับผมก็เป็นหนึ่งภาพประทับใจนะเสียงตบมือดังๆหน่อยนะครับ และเดี๋ยวต่อไปนะครับมีเป็นตัวแทนนะครับมอบของเป็นของให้กับหมากนะฮะ
ขอบคุณมากเลยครับ การ์ด ได้เลยขอบคุณมาก
ก็เป็นการ์ดอวยพรวันเกิดที่รวบรวมมาจาก
ขอบคุณมาก
fanclub นะครับผมทุกๆคนเลยนะ
ขอบคุณครับ ครับ เช่นกัน
ไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทยเท่านั้นนะครับมีจากต่างประเทศมารวบรวมอยู่ในนี้ด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยของเราเนาะ นะฮะ เอาละครับผมวันนี้ก็เต็มไปด้วยความประทับใจนะฮะสนุกกันไหมครับสนุกไหม ซึ้งไหม รักหมากไหม อืมนะครับก็เจ็ดปีนะครับ
ครับ
ผ่านไปแล้วปีต่อๆไปเราเชื่อว่ามันจะยิ่งใหญ่
ครับ
ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับ
หวังว่าเป็นอย่างนั้นครับ
นะครับเดี๋ยวขอเชิญคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ได้
ขึ้นมาถ่ายอ่ะขึ้นอยู่แล้วเชิญถ่ายรูปหน่อยครับผม หนึ่งสองสามเฮ้ อ่าอีกรูปนึงนะครับเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามวิว เห็นครบเห็นครบ สาม อ่าอีกสักรอบนะเดี๋ยวเราให้นะครับหนึ่งสองสามเย้ ช่างภาพทีวีสามารถขึ้นมาถ่ายบนเวทีได้นะคะขอเรียนเชิญด้วยนะครับ คราวนี้ขอถือหัวใจขึ้นมาหน่อยเนาะถือหัวใจขึ้นมาให้มาหน่อยบรรยากาศสวยมากเลยครับจากข้างบนนี้ เจ็ดปีมันผ่านไปเร็วนะครับ จากแบบว่าเด็กผู้ชายธรรมดาธรรมดา วันนี้แบบกลายเป็นพระเอกแถวหน้าของเมืองไทยนะครับ แล้วเราเชื่อว่าเขาจะเป็นพระเอกที่ทุกคนรักแบบนี้ตลอดไปเนาะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับ คราวนี้ขอเป็นหมากนะกับ แฟนๆทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณนะ ลูกครับลูกครับ อ่า พร้อมไหมพร้อมไหมเดี๋ยวนับให้เดี๋ยวนับให้พร้อมไหมครับเตรียมตัวให้พร้อมนับหนึ่งสองสามเย้ เอาชูขึ้นสูงๆครับพี่ชูขึ้นสูงๆ หนึ่งสองสาม เยี่ยมมาก นะครับเดี๋ยวเราเอาเค้กออกนะ พร้อมไหมเอ่ย หนึ่งสองสาม ยืนตามไว้เลยนะครับ แล้วเพราะว่าเพลงต่อไปก็อย่างที่บอกนะครับมันจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ มันเป็นเรื่องจริงนะที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นพลังนะครับที่ในการทำงาน คนที่อยู่ในวงการเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาที่เหนื่อยท้อแท้เจอกับเรื่องที่แบบตัวเองรู้สึกว่าแบบบางทีก็รับแทบจะไม่ไหวอยู่แล้วแต่ว่าพลังของแฟนๆที่ส่งให้เนี่ยมันมีกำลังใจที่ดีขึ้นมาได้มากๆจริงๆนะครับอันนี้ผมยืนยันเลยหลายต่อหลายครั้งที่ เหล่าดารานักแสดงเจอเหตุการณ์หนักๆกับชีวิตต้องผ่านมาได้เพราะว่าแฟนๆทุกคนจริงๆนะครับต้องพูดเลย เซอร์ไพรส์ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเดี๋ยวตอนแต่ละคนขึ้นมาถ่ายรูปคู่เนาะคุณแม่นะครับได้ทำคุกกี้ มามอบให้กับทุกๆคนนะครับจากทางตัวหลัง ได้อร่อยกันแน่นอนนะครับ เป็นเซอร์ไพรส์ เดี๋ยวตอนถ่ายรูปคู่นะครับเอาของของตัวเองขึ้นมาด้วยนะครับว่าเดี๋ยวตอนถ่ายเสร็จปุ๊บก็จะ ออกด้านนอกได้เลยนะครับคือจะเป็นเรียงลำดับเมื่อออกไปด้านนอกเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ทางทีมงานเป็นคนจัดการเรื่องคิวแล้วกันนะครับผม วันนี้ก็เป็นหนึ่งวันเนาะที่เต็มไปด้วยความรักแล้วก็ความสุขนะครับหวังว่าทุกคน จะมีความสุขแล้วก็สนุกสนานกันในวันนี้และที่สำคัญก็คือ ได้แบบได้มาใกล้ชิดกับหมากนะครับแล้วผมเชื่อว่าปีหน้าทุกคนก็ต้องมาเจอกันอีกเนาะ นะครับอ่าวันนี้ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะจัดคิวกันแล้วนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วผม